เอาไปโลดแต่สองตัวดอย
ปลาหยังนี่
อันนี้นี่แหละพี่มันมีปลาลาบเพิ่นเด้ ปลาลาบ ปลาลาบปลาเนี่ย
ปลานิลเขาไปเอาหามาแต่ไส
เป็นยังมันไปลงปลา500 600 พันมันเห็นขอนแก่นพุ่น ได้ปลาลาบได้ล่ะ ต้องไปเทใส่พ่อต้องเท
โอ้ปลาตัวใหญ่ 3 โลติ
สดๆจากไหนไม่รู้เขื่อนไหนไม่รู้เขาไปหาที่ไหนไม่รู้ โอ้ย เฮ็ดดีๆก่อน
ของพี่ตีเท่าไหร่เ
เอาไปขี่ออก พวงขี้นะเนี่ย
โฆษณาเขาจะขี่หรอพ่อ
แดงแบบนี้
ของอะไรสุดหน้า
ไม่ได้ค่ะพี่นี่ต้องปล่อยให้มันเป็น ต้องหน่อยกว่านี้
ล้าง
ยาแดงมันสิ
ใกล้ๆแล้วหวานก็ได้
มันสิเด้อแม่
คือบ่รู้เลยนะว่าพี่กาวว่าถ้าไปแนวนี้
ก่อตรงนู้นเลย ถ้าเยอะๆนี่นะ หอยมันจะซึมเขานะ นี่ค่ะ หอยปุยอยู่ มะพร้าว เขาก็กินเข้มเยอะ